เลือกสว67นะครับในวันที่ 9 มิถุนายนนี้นะครับวันพรุ่งนี้แล้วทางกกต.กำหนดให้เป็นวันเลือกสวระดับอำเภอมีเรื่องอะไรที่น่าติดตามกันบ้างนะครับไปร่วมพูดคุยกับคุณอำนาจผุสดีผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจันทบุรีผอ.อยู่ในสายแล้วนะฮะสวัสดีครับผอ.ครับผอ.ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวลองเช็คดูสักครู่นะฮะ ข้างล่างผอ.ครับได้ยินไหมฮะ
ได้ยินครับได้ยินชัดเจนครับคุณเสกครับ
ครับ ผมผอ.ครับวันพรุ่งนี้ 9 มิถุนายนนะฮะเป็นวันเลือกสวระดับอำเภอแล้วมีขั้นตอนยังไงครับคนที่ สมัครนะสมัครสวและพรุ่งนี้ต้องทำยังไงบ้างต้องไปกี่โมงครับผอ.ครับ
นะครับวันพรุ่งนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายนนะครับก็จะเป็นวันเลือกสวนะครับ
ครับ
ระดับอำเภอทุกอำเภอพร้อมกันทั่วประเทศนะครับซึ่ง ในส่วนของผู้สมัครนะครับที่ถูกประกาศรายชื่อเป็นผู้มีสิทธิสมัครแล้วก็มีสิทธิ์เลือกในระดับอำเภอนั้นนะครับคือก็จะต้องไปรายงานตัวนะครับอย่างต่อเจ้าหน้าที่นะครับในสถานที่ลงคะแนนนะครับนั้นๆนะครับก็เปิดลงคะแนนตั้งแต่เวลา
อืม
8 โมงถึง
ครับ
9 โมงนะครับเอกสารที่ใช้ไปประกอบในการรายงานตัวนะครับก็ จะต้องใช้บัตรสำเนาใช้บัตรประจำตัวประชาชนนะครับหรือบัตรประจำตัวประชาชนที่หมดอายุก็ใช้ได้ครับ
ครับ ครับ
หรือบัตรหรือหลักฐานที่ทางราชการออกให้นะครับที่มีรูปถ่ายแล้วก็เลขประจำตัวประชาชน13
ครับ
หลักนะครับอันนี้ก็เอาเป็นเอกสารที่ไปประกอบการรายงานตัวได้ในวันนั้นครับทีนี้นะครับเมื่อพ้นเวลา
ฮะ
9 โมงนะครับ ถ้าผู้สมัครท่านใดไม่ได้มารายงานตัวนะครับหรือมาไม่ทันในเวลากำหนดเนี่ยนะฮะอันนี้กฎหมายก็ให้หมดสิทธิ์ที่จะเลือกแล้วก็หมดสิทธิ์ที่จะได้รับเลือกด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ผู้สมัครทุกท่านนะฮะไปก่อนเวลา
อืม อ๋อ ครับ
9 โมงนะครับเพื่อให้ทันกำหนดเวลาครับจะได้ไม่เสียสิทธิ์ครับ
ครับ ครับ โอ้แปลว่าถ้าไปลงทะเบียนถ้าสัก9โมง1นาทีเป็นต้นไปเนี่ยคือไม่ได้แล้วถูกไหมฮะ
ครับไม่ได้แล้วครับไม่ได้ครับ
เหรอถูกตัดสิทธิ์เลย
พ้นกำหนดเวลาครับ
อ๋ออันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในเงื่อนไขด้วยเหมือนกันไหมครับผอ.ครับเผื่อว่าบางกลุ่มเนี่ยเกิดมีผู้สมัครมา5มา6คนก็แล้วกันสมมติสมัครกลุ่มนี้สมัครมา6คนแล้วมีคนหนึ่งที่มารายงานตัวหลัง9โมงไปกลุ่มนั้นเท่ากับว่ารอบแรกก็ไม่ต้องเลือกแล้วงี้ไหมฮะ
ครับ ครับก็จะเข้าเงื่อนไขว่ามีผู้สมัครในกลุ่มนั้นไม่เกิน 5 คนนะครับ
ใช่ไหมฮะ อ๋อ ครับ
ซึ่งในตัวกฎหมายก็บอกว่าถ้าไม่เกิน5มีผู้สมัครเนี่ยไม่เกิน5คนเนี่ยก็ไม่ต้องดำเนินการเลือกในรอบแรกรอบืเลือกผู้สมัครในกลุ่มเดียวกันครับ
อ ม ครับเอาไป
ก็จะเข้าไปสู่ในรอบที่ 2คือรอบเลือกไขว้กลุ่มเลยครับ
เลือก ไปรอเลือกไขว้เลย
ครับ
ทีนี้มีบางผู้สมัครที่อาจจะมีเงื่อนไขพิเศษบางอย่างเช่นเป็นผู้พิการทุพพลภาพอย่างเงี้ยทางกกต.มีการอำนวยความสะดวกอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ตอนนี้นะครับ ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะก็ได้มีหนังสือ ให้ทุกหน่วยนะครับให้ทุกหน่วยเลือกเนี่ยนะครับก็จะต้องเตรียมนะฮะทั้งบุคลากรและอุปกรณ์นะครับ
ครับ
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุด้วยนะครับผู้พิการผู้ทุพพลภาพนะครับในส่วนนี้นะครับ
อืม
ในส่วนของจันทบุรีเองเนี่ยนะครับตามที่รายงานมาเนี่ยไม่มีผู้พิการ
ครับ อ๋อ
ในส่วนนี้นะครับ
ครับครับครับ
ส่วนอำเภออื่นทุกอำเภอก็คงเตรียมการเหมือนกันครับเช่นเดียวกันครับ
อา ครับโทรศัพท์เครื่องมือสื่อสารนำติดตัวไปได้ไหมครับผู้สมัครสว
ท่านนำติดตัวไปได้แต่ว่า ใน วันในที่เลือกนะฮะในสถานที่เลือกเนี่ยท่านจะเอาเข้าไปไม่ได้นะครับท่านเจ้าหน้าที่เขาก็จะขอให้เก็บรักษาไว้ก่อนนะฮะโดยมีซิปล็อกเรียบร้อยมีชื่อติดไว้นะครับพอหลังจากลงคะแนนเสร็จเนี่ยก็จะคืนให้ท่านนะฮะก่อนกลับครับ
ครับ อืม ครับ อืมการลงคะแนนเนี่ยถือเป็นความลับเหมือนกับเลือกสส ไหมครับเหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันครับกฎหมายกำหนดให้เป็นการลงคะแนนโดยตรงและลับครับ
เหมือนกัน อืมลับนะครับอย่าไปเดินเที่ยวบอกใครว่าเลือกคนนู้นคนนี้ไม่ได้ถูกไหมครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ไม่ได้อืมมีข้อห้ามหรือว่าข้อกำหนดอะไรที่ต้องระมัดระวังเพิ่มเติมอีกไหมครับที่คาดว่าอาจจะหลุดได้เนี่ยอยากเตือนให้ระวังไว้ก่อนนะครับ
ในส่วนของผู้สมัครนะฮะ
ครับ
คือในสถานที่เลือกวันนั้นเนี่ยนะครับ เอกสารแบบสว3คือข้อมูลของผู้สมัครนะฮะที่ได้รับไปแล้วก่อนวันเลือกเนี่ยท่านสามารถเอาเข้าไปในสถานที่เลือกได้นะฮะ
ครับ ครับ
นะครับจะได้เพราะในนั้นเนี่ยจะมีหมายเลขผู้สมัครข้อมูลผู้สมัครนะท่านก็สามารถเอาไปดูได้นะฮะแต่ว่าในกรณีการเลือกในรอบ2เนี่ยนะฮะในรอบเลือกไขว้เนี่ยแบ่งสายเลือกไขว้แล้วเนี่ยนะครับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะแจกแบบสว3นะครับของผู้สมัครในสายนั้นกลุ่มอื่นในสายนั้นให้ท่านดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็สามารถศึกษา
อ๋อ อืม ครับ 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 ครับ
จากแบบสว3ได้นะครับ
อืม
แต่เพียงแต่ว่าในสถานที่ลงคะแนนเนี่ยก็จะต้องไม่กระทำในเรื่องลักษณะเป็นการ แนะนำตัวหรือการตกลงกันเนี่ยนะครับจริงๆก็อยู่ในสายตาของเจ้าหน้าที่อยู่แล้วล่ะครับเพราะแต่ละท่านก็จะมีเอกสารแนะนำตัวผู้สมัครอยู่ในมืออยู่แล้วครับ
อืม เออ ครับครับในส่วนของประชาชนล่ะครับประชาชนทั่วๆไปที่อยากจะเอาล่ะไปช่วยกกตช่วยดูช่วยสังเกตการณ์เนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างครับมีอะไรที่ต้องระวังไหมครับ
สำหรับพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับที่จะไปสังเกตการณ์นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าได้ช่วยกันไปตรวจสอบในทุกขั้นตอนกระบวนการรวมทั้งการกระทำที่อาจจะผิดกฎหมายหรือไม่ถูกต้องรวมทั้งของในส่วนของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับว่าทำถูกต้องครบถ้วนกระบวนการหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ก็สามารถไปสังเกตการณ์ได้ครับทางแต่ละหน่วยลงคะแนนเนี่ยนะฮะก็จะมีสถานที่ไว้ให้สำหรับพี่น้องประชาชนได้สังเกตการณ์ได้มองเห็นเนี่ยนะครับ
อืม
คือนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังจะมีการถ่ายทอดนะฮะในระหว่างการลงคะแนนเนี่ยนะครับ
ครับ
ผ่านจอทีวีไม่น้อยกว่า43 นิ้วเนี่ยนะครับให้ผู้ชมได้นอกหอประชุมหรือนอกอาคารเนี่ยได้สังเกตได้ดูได้ด้วยครับ
อือฮึ ครับ อืมก็ระวังเรื่องสำคัญๆเหมือนกับสสนะครับอย่าไปซูมไปดูไอ้เขากาใครเลือกใครอย่างเงี้ยไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับครับ
ครับแล้วก็จะเข้าไปในสถานที่เลือกก็ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะฮะเข้าไปนี่เฉพาะคนที่สมัครเท่านั้นถูกไหมครับ
ก็เฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องก็ได้แก่ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกคือผู้สมัครนะฮะแล้วก็จะพนักงานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการเลือกนะฮะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่จะอยู่ในคือเจ้าที่ตำรวจเนี่ยนะฮะจะอยู่ในสถานที่ที่เลือกครับ
อ่า เจ้าหน้าที่ ครับ ครับ ส่วนสังเกตการณ์ก็ได้ในด้านนอกเต็มที่เลย
ก็อยู่รอบนอกครับก็สามารถเห็นได้หมดครับเห็นได้หมดครับ
ครับ ครับ ครับอ่ะวันนี้ตรวจสอบประมาณนี้ครับผอ.ครับขอบพระคุณนะครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ